เอ๊ะทำไมเงินไม่ค่อยพอใช้นะต้องกลับมาทบทวนสินของตัวเองนะนั่งสมาธิรักษาสินภพกรัพย์จะมาผู้เจ้าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดภพกรัพับดังนั้นอยากมีภพกรัพย์โดยธรรมนะภพกรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมยศจะเฟื่องฟูกับเราพร้อมทั้งมิสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วเข้าสู่สุติโลกสวรรค์นี่คือธรรมสีประการที่ น่ารักคล้าน้าพอใจน่าปรารถนาหาได้ยากในโลกต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกันคือศรัทธาศินจากะและปัญญาต้องมีศรัทธาศรัทธาสมร t คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคำสอนของพระองค์ศินพระองค์บอกต้องมีศินห้าจากะ ทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันโยงต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระนีนเป็นมนทินไม่ต้องไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือไปทําตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือคิดว่าโอ้สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้เข้าไปเถอะ หรือว่าถ้าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณัตใจก็ยังไม่ใช่ต้องละความตระหนี่ตระหนี่ดูได้ยังไงหวงไหมอ่ะเน่เพราะเหตุปัจจัยของความตระหนี่ธรรมะที่เกิดหลังความตระหนี่คือการหวงกัน้นถ้ายมตระหนี่ยมจะหวงถ้าหวงจะมีเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกัน้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้นเพราะเรื่องราวนเกิดจากการห่วงกันนี้เป็นปฏิจจสมุปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่มีตัณหาคือความอยากจะมีการแสวงหาเพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้เพราะมีการได้จึงมีการปรงใจรัก